สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะ อ่ะอัปเดตราคาข้าวให้ฟังเนาะจ้ะอัปเดตราคาข้าวให้ฟังเลยกะ พามาเบิ่งข้าวที่ตากไว้นะคะ อันนี้คือเล็กน้อยแล้วก็ตากไว้อยู่ทุ่งนาทางพุ่นอีกเนาะค่ะทางพุ่นอีกค่ะ ที่นี่นะอย่างที่มามีบอกนะคะ ราคามันก็จะ ประมาณว่า ตันละ เนี่ยแหละค่ะ นะคะแต่ละหมื่นมันมันบ่ได้หลายเนาะค่ะ ราคาข้าวปีนี้มันบ่เป็นค่ะ นะคะ นะ มาเดี๋ยวเรา เดินมาดูข้าวที่ เราตากไว้นะคะตากไว้บางบางส่วนเนาะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อ่า อันนี้ก็คือส่วนที่จะเป็นข้าวปลูกที่เราเก็บไว้นะคะ ที่เราเก็บไว้ที่เราจะได้ทำกันในปีหน้านี่แหละนะคะกขกขสิบห้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะหรือว่า หรือว่าข้าวจ้าวดอนะจ๊ะนะปลูกเพื่อขายอย่างเดียวจ้ะ <laughs> นะคะเนาะ นะคะดูค่ะ ราคาข้าวย้ำอีกทีนะคะวันวันที่สิบสองนะคะวันที่สิบสองตุลานะคะราคาข้าวก็อยู่ที่ หมื่นละหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะคะหรือเฉลี่ยแล้วกิโลละ เก้าจุดหก เก้าจุดหกหก สตางค์นะคะราคาประมาณนี้เลยค่ะนะคะสำหรับโรงสีหรือว่าลานข้าวแบบระดับอำเภอระดับตำบลเฮาเนาะค่ะ นะทุกคนคะในในส่วนที่ขายไปเมื่อวานนี้ที่นวดไปแล้วนะคะ ทุกคนคะเห็นไหมคะ ตามบิลนี้เลยด้วยค่ะเนี่ยนะคะ นะราคาข้าวปะประมาณนี้แหละค่ะอัปเดตให้ฟังหากทุกคนคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้มามี้ออสการ์ด้วยนะคะเพื่อให้มามี้ออสการ์ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเดินไปสู่เป้าหมายต่อไปมามีก็สิได้นำคลิปดีๆสาระดีๆมาอัปเดตสู่ฟังเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับข้าวกับน้ำค่ะเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอบ๊ายบายทุกคนไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ นะคะเม็ดข้าวเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ นะคะเขาก็สิกวาดเขาก็สิสับไปเรื่อยๆค่ะซุ่มที่มีดอกข้าวดอกหญ้านี่เนาะค่ะ นะ นะคะ แล้วเวลาเขาสิมาเฮ็ดข้าวปลูกอีกที่นี่เขาสิเอามาหว่านเนี่ยเขาก็ต้องไปซาวไปแช่น้ำอีกทีทุกคนสามารถไปดูคลิปคลิปที่มามีทำนาปีหกสี่ช่วงต้นปีได้นะ สำหรับการซาวคลิปการเลือกเขาเอ่ยการซาวข้าวการเลือกข้าวปลูกนะคะ นะคะเดี๋ยวมามีซีสิแปะไว้ข้างๆเนี่ยค่ะลองลองเข้าไปเบิ่งค่ะวิธีซาวคัดเลือกเมล็ดพันธุ์นะคะนะคะแช่น้ำไว้กี่คืนกี่คืนนะคะเนาะสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดนาเนาะจ้ะผู้ที่ อ่าผู้ที่สนใจในการทำนาเนาะ นะคะ อ่ะแล้วมีก็จะ ทำไว้แล้วนะคะก่อนหน้านี้เนาะถ้าสำหรับหน้าดำอ่ะมันก็ใช้ข้าวไม่เยอะจ้ะเพราะเขาไปหว่านแล้วนะคะแต่ถ้าหน้าหว่านนี่พ่อแม่หาเตรียมเตรียมไปแล้วค่ะเจ็ดแปดถุงสิพ่ออยู่บ่ละ <laughs> นะคะทุกคนค่ะเอาค่ะ